จ้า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 ยายจ้า อืมเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออืมอืมอืม หากเธอเดินหลงทางอย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือบอก ไม้เมืองบอก เพลงไม้เมืองบ่ยายโอ้ยนั่งคือหลอกบ่ได้แต่นอเพลง เพลงนะไม้เมืองนี่ เอ๊ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาห้ามเกาจ้ะห้ามเกาเกาเป็นแผลเดี๋ยวหายยาก อืม อ่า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 เอ็นไปเอ็นไปเอ็นไปไหนดูดูเดี๋ยวนางจะร้องเพลงให้ฟัง ทำงานไปเอาหลับตา หลับตานะคะหลับตา หลับตานะคะหลับตา อืม หลับตาจ้ะหลับตาเนาะเราอาบน้ำกันจะได้สดชื่นเนาะ จะได้สดชื่นแต่เช้า อ่านางจะร้องเพลงให้ฟังไปด้วยอ่ะอ่ะ ลืมเถิดความหลังบ่ยายบอก ลืมเถิดความหลังบ่เอาเพลงคุณพัชราแวงวันเนาะเมื่อวานก็ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อมว่าจะร้องจบไหมอ่ะ จำเนื้อไม่ได้ด้วยโอ้ย เพลงนานแล้วหรอกค่ะทุกคนหลายสิบปีแล้วแต่ว่า มันจำเนื้อไม่ได้เคยเคยได้ยินเคยได้ร้อง แต่ว่าก็จำเนื้อไม่ได้ เอานะ ท่อนหนึ่งสองท่อนก็เอาเนาะยายเนาะ ก็จะอารมณ์ดีๆกันเนาะยายเนาะอืมไหนดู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  อืมไม่เอาไม่เอานะคะไม่ให้เกาเกาเดี๋ยวหายากแง่ ไม่ อืมมานี่ อืมว่าง่ายแท้ เดี๋ยวก็ร้องเพลงให้ฟังเด้เอาตรงนี้ เดี๋ยวก็ร้องเพลงให้ฟังเด้เว้ายาก อืม เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ร้องเพลงร้องเพลงอะไรอ่ะ ลืมเถิดความหลังบอก ลืมเสียเถิด เอานะ one two three ลืมเถิดความหลังอย่าได้ฝังจำลืมวันชื่นคืนช้ำดื่มดำหรือไทย คิด เสียว่า นั่นเป็นอดีตไป อย่าฝังใจ ไปจำ จงคิดว่าเราสองสร้างบุญมาด้วยกันแค่นี้ขอบใจคนดี ที่ให้สุขฉัน เราเจอกัน มันสายเกินใจผูกพัน กลับเธอจอมขวัญ เดี๋ยวคนนั้นเขาจะคอย เอาเอาอย่าเก่าข้างนั้นไหมล่ะเออไหนดูดูอย่าเกาหลาย อืม เกาหลายเดี๋ยวเป็นแผลขึ้นมายุง จงคิดว่าเราสองสร้างบุญมาด้วยกันแค่นี้ขอบใจคนดี ที่ให้สุขฉัน เราเจอกัน มันสายเกินใจผูกพัน กลับเถิดจงขวัญ เดี๋ยวคนนั้นเขาจะคอยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย อืม เกาบ่เศร้าเป็นหยังเดียวนี่เหรอ พอแล้วเด้นี่จ้ะเกาหลายเนี่ย เอาเด้อสันเด้อ ร้องเพลงก็บ่จบแล้วนึกเนื้อบ่ออก เห็นบ่น่ะนางลืมเนื้อเพลงเลยน่ะ ลืมเนื้อเพลงทุกวัน มันยังไม่ได้ซ้อมเลยค่ะทุกคนเพลงเนี้ย แต่แต่ เอาแบบเคยได้ยินเนาะแล้วก็ชินหูเราเนี้ยสมัยก่อนน่ะ แต่ว่าถามว่าจะร้องได้ไหม ได้ค่ะแต่ว่าต้อง ต้องซ้อมก่อนแล้วท่องเนื้อเพลง สักวันสองวันทำนองอะไรเงี้ยก็จุ๊บได้อยู่ไม่ลืมไม่ลืมทำนองเขาหรอกไม่ลืมทำนองเพลง แต่ว่าจำเนื้อไม่ได้ค่ะตอนเนี้ย ได้อย่างละท่อนสองท่อนหลายๆเพลงอาจจะเป็นแบบเนี้ยเพราะเออเราไม่ได้ร้องนานนะเนาะ จึ๊ดจึ๊ดพอละพอละพอละ โอ้ยคนสวยเดี๋ยวเดี๋ยว คนสวยวุ่น คนสวยวุ่นจะแปรงฟันหน่อยนะคะที่รักจ๋าแปรงฟันหน่อยนะคะ อืม อู้เก่งมากเก่งมากอู้อาปากอาปากอาปาก อาปากนะคะ นางจะได้ร้องเพลงให้ฟังอีก แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไร ไม่เคยบ่นไป ให้ใครเขามอง ครูนั้นยังลำพอง ให้เกียรติของตนเสมอ มา เอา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 ปากคนอุ้ย เอาเอาบ้วนปากบ้วนปากให้เนี่ยอืมอ่ะ อืมจ้ะจ้ะ โอเค โอเคแล้วโอ้เก่งมากเก่งมาก อ้าวเสร็จแล้วทีนี้ยายจ๋า อ้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอาไม่เอาอย่าจ้องแต่เกาอย่างเดียวทีแม่